โอ้ยอะไรเนี่ยฮะ สวัสดีเพื่อนเป็นเพื่อนกันไหม ฮะเป็น แกตายซะเฮ้ยแกมาเลยโอ้ยหัวหมุนเลยฮ่าฮ่าเฮ้ยไอ้ตลกกันแล้วเนี่ยเพื่อนฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยหลบก่อน เริ่มขึ้น ไปไหนไปไหนฮะ อ๋อปลูกต้นไม้เอ้ยต้นไม้กินคนมาแล้วโว้ยฮ่าฮ่ายี่ฮ่า ฮะ ไม่แน่ไม่แน่ไปสีชมพูซะ ฮะแพรรี่ซะนี่แน่หลอดแพรรี่ฮะทำอะไรอยู่นี่แน่โอ้โหปิว ปิวลอยไรริ้ว เครื่องบินโอ้ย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 แก ช่วยด้วยนี่ไง อ๋อขวาน ไม่ เฮ้ย นี่เนี่ยฟัน โอ้ย อ๋อ ฮะ มานี่ ไม่ ฮะไม่นะ ฮะ นาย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  นี่ นี่ นี่โดนให้ซะ ไม่ถอดหัวสิ ดู แตก